สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนักแคสเกม Welcome to Bank Pizzeria หรือว่าแฟนเกม Freddy ของผมเองนั่นเองครับผมนะ เกมนี้เป็นเกมแฟนเกม Freddy ในธีมที่จะเอาตัวผมไปอยู่ในเกม ประมาณนั้นมั้งผมไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าท่านหนึ่งที่เป็นสมาชิก channel ผมท่านเคลฟเขาทำมาให้ครับผมนะก็ต้องขอบคุณท่านเคลฟมา ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ผมอ่านชื่อท่านถูกหรือเปล่า ยังไงขอบคุณที่สร้างแฟนเกมสำหรับผมมาให้ครับผมนะ ก็อย่างที่บอกไปผมนี่คือแฟนเกม Freddy ที่มีผม ก็เป็นชื่อผมอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าผมเกี่ยวข้องยังไง ผมจะเป็นยามผมจะเป็นตัวหลอกอะไร ผมไม่รู้ครับผมนะ ผมรู้แค่ว่านี่เป็นตัว demo แล้วก็เท่าที่ดูตัวอย่างมาเล็กน้อยนี่ เหมือนนี่อาจจะเป็นแฟนเกมที่หรูที่สุดที่ทำมาเพื่อผมนะผมเนี่ย แฟนเกมผมที่หรูมากๆ มันจะเป็นยังไง เป็นภาษาไทยด้วยผมนะ เพราะว่าแน่นอนคนไทยแฟน channel ผมเขาทำมาใช่ไหมดังนั้นมาดูกันว่าเป็นยังไงครับผมนะ ใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้ไว้ที่ข้อมูลคลิปครับผมนะ เข้าไปโหลดนับหนุนแล้วมาลองเล่นกันได้ผมนะ แฟนเกม Freddy Series ที่ธีมเป็นชื่อผม จะหรูขนาดไหนมาดูกันนะผมนะ โอเคมา ก่อนอื่นก็เนี่ยผมนะ เป็นภาษาไทยเห็นไหมกด F11 หน้าจอเต็ม F12 หน้าจอขนาดเล็กคลิกซ้ายดำเนินการต่อ เราก็จะคลิกซ้ายใช่ไหมโอเค ไหน มาดูว่าจะหรูขนาดไหนผมนะที่อาจจะเป็นแฟนเกมที่หรูที่สุดสำหรับผมก็ได้ โอเคมา What นี่อย่าบอกนะนี่กูโดนต้ม <laughs> เห็นเขาขอให้ผมเล่นตั้งนานแล้ว อย่าบอกนะมีแค่นี้ Welcome to Bank Pizzeria สุขสันต์วันโกหก demo อ๋อไม่เดี๋ยว เกมนี้เขา สร้างมาให้ผมเล่นเมื่อตอนเมษามั้งแต่ว่าผมไปพักร้อนก่อน แต่ว่า มีแค่เนี้ยจบคลิปเลยไหม <laughs> เดี๋ยวกด play ก่อน What กูโดนต้มมาเนี่ย <laughs> โอเคมา โอ้อุ้ย อู้ นี่ไง ภาพผมครับผมนะ โอ้ ไม่โดนต้มเว้ยนึกว่าจะโดนต้มมีแค่ ว่าภาพวาดเพ้นไม่ครับผมนะ นี่ไงมาแล้ว Welcome to Bank Pizzeria หุ่นนี่ใครอย่าบอกนะหุ่นนี่ มันนี่คือหน้าตูเหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าอู้ตอนแรกนึกว่าจะมีแค่นั้นนึกว่าจะหลอกต้มตู เห็นขอมาบ่อยมาก <laughs> โอเคไม่โดนต้มค่อยชั่วหน่อยอ่ะมาลองเล่นตัว demo กันนะผมนะ <laughs> โอ้ คำเตือนเกมนี้ไม่มีระบบ save จึงไม่สามารถกดจดจำสิ่งที่ทำได้ เกมนี้เสียงดังดังจริงขอลดนิดนึง <laughs> โอเค ฉากตกใจควรใช้จักรยานในการเล่นและรับชม โอเคครับผมนะไหม ถามว่ากลัวไหมโห ระดับนี้แล้ว <laughs> แต่เป็นไง แค่ฉากเปิดตัวมาก็สุดยอดแล้วผมเนี่ย แฟนเกมผมที่หรูที่สุด มาดูกัน นี่ตัว demo นะ ตัวเต็มยังไม่มา หลังจากที่ Freddy Fazbear ได้ถูกปิดตัวลงเพราะโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นทำให้ Bank Pizzeria และร้านอาหารอื่นเป็นที่นิยมมากขึ้นกอบโกยได้มากขึ้น อ้าว <laughs> ตูหากินในความล้มเหลวของร้าน freddy แล้วโอเค <laughs> ถึงแม้ผู้คนส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับร้านอาหารที่มีหุ่นยนต์มาให้บริการเด็กๆเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Freddy Fazbear ก็ตาม จริงเป็นผมผมก็ไม่ให้เด็กเข้าและ the fuck แต่เด็กก็ชอบที่จะได้เจอกับตัวละครที่ชอบโดยไม่สนความอันตรายชอบอยากเห็นตัวละคร Bankgarmo นี้ <laughs> แต่ Bank Pizzeria ก็มีความเป็นไปได้เหมือนร้านอื่นลูกค้าน้อยลงหนี้สินมากมายกำไรแทบเป็นอะไรเป็นศูนย์ ตกอาไวจังวะ <laughs> สุดท้าย Bank Pizzeria จะถูกปิดตัวลงในสัปดาห์หน้าและงานอำลาครั้งสุดท้าย เอ้า <laughs> ร้านกูเจ๊งนั่นแหละ <laughs> คุณคือหนุ่มมหาลัยคนหนึ่งอ๋อต้องการหาเงินเพื่อไปเรียนต่อและบังเอิญมาเห็นงานในหนังสือพิมพ์พอดี คุณจึงสมัครงานเข้ามาเป็นยามกะดึกที่ Bank Pizzeria ในสัปดาห์สุดท้ายโอเค โดยที่ไม่รู้เลยว่าเนี่ยจะเป็นงานครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้อ้าว spoil ตอนจบปะเนี่ย <laughs> ตัวเอกตุยโอ้นี่ปะตัวเรา นี่หรือนี่ตัวเราเด็กมหาลัยไอ้หน้าหลอด loading ตรงนี้ ห้องหุ่นเชิด spacebar เพื่อเปิดไฟฉาย อู้โอเคโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร ใจเย็นดี ก็รีบจังเลย ตายไวเกิน สีเขียวที่เรียบหรี่แสดงความบอบบางแสงไฟที่เข้ากระทบตาทำให้มันสับสนอ๋อ ต้องใช้ไฟฉายเล่นมันใช่ไหมโอเค คำใบ้ก็เหมือน freddy เดียผมนะไม่พูดตรงๆว่ารับมือยังไง <laughs> พูดมาเป็นบทกลอนอะไรอย่างนี้ S นี่คืออะไรกด S อ่ะ อ๋อเพื่อถอยมาป่ะอ๋อมันมีแค่สองอันนี้ป่ะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เออ กูอ่านไม่ทันมึงใจเย็นๆแล้วก็ jump scare นี่ตัว demo ของผมนะตัวจริงเสียจะน่ากลัวกว่านี้ <laughs> ก็คือมีแค่สองที่ที่เราไปได้เหรอ เพราะว่าผมเห็นกดแค่นิดเดียวอันนี้ห้องหุ่นเชิด แล้วกด S ก็จะเป็นห้องนี้กดค้างที่กล้องวงจรปิดเพื่อทำให้งานทำงานให้เสร็จอ๋อ ส่งไฟฉายใส่หน้าไม่ทันโว้ยกูตาย3รอบแล้วเนี่ย อ๋อตัว demo มีให้เล่นแค่2ห้องเหรอ <laughs> สั้นจุง นะโอเคมาเราไปลองพยายามชนะกัน แต่ว่าหรูอยู่กับผมนะทั้งฉากทั้งอะไร คือต้องมานี่เราต้องคอยดูใช่ไหมว่ามันมาไหมแล้วก็มาทำงานให้ครบ100ให้เดานี่ส่องไฟฉายใส่หน้าโอเคมันก็จะหายไปโอเคผมเข้าใจวิธีเล่นแล้วอย่า นี่ตัวผมนี่ควรจะเป็นนี่คือหุ่นแบงค์เหรอ <laughs> ไอตัวนี้คือหุ่นแบงค์ใช่ไหม <laughs> ก็หลอนดีนะหุ่นตัวตู้ <laughs> หุ่นยนต์แบงค์ในแบงค์พิซเรีย <laughs> หุ่นตัวนี้หลอนดีนะ โอเค โอเคผมนะ ผมชอบวิธีการเล่นนะวิธีการเล่นแม่ง โคตร simple โคตรเข้าใจง่ายแต่ก็ท้าทายก็ต้องอย่างนี้สิวะหลังจากที่ผมลำบากกับซีรีส์หลัก Freddy Security Breach DLC Rune ได้กลับมาเล่นอะไรที่ simple แบบนี้มันถือว่าดีนะ กลับมาสู่ในยุคแห่งความ simple แต่ค่อนข้างง่ายนะถ้ามันมีแค่นี้ค่อนข้างง่ายเนี่ย ต้องมาดูกันว่าผมผ่านตรงนี้แล้วอาจจะมีอะไรอีกก็ได้ หรือนี่อาจจะเป็นแค่ด่านหนึ่งไม่แน่ใจ demo มีให้เล่นกี่คืน แต่นี่ค่อนข้างง่ายเลยนะ <laughs> แต่หุ่นหน้าตาหลอนดีหุ่นร้อยไปเลยเรียบร้อย แล้วไง อ้าว นั่นคือคืนหนึ่งเหรอ คืน demo อ๋อนี่ไงยังมีอีกอ๋อ รอบนี้มี เปิดกล้องด้วยอ๋อนี่ไงผมก็นึกว่ามีแค่นั้นไม่ได้มีแค่นั้น โอเคไฟฉาย spacebar เหมือนเดิมอันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่ทำอะไรได้มันมีเหมือนให้กดอะไรอ่ะ กดไฟฉายกดอะไรไม่ได้ผมนะ ต้องไฟฉายอ๋อมันน่าจะมีตัวอะไรโผล่มาต้องส่องไฟฉายแล้วก็มีโอ้ระบบกดทำงาน loading เหรอ แล้วมันจะกดไงอ่ะ กดค้างไว้จนกว่ามันจะเสร็จแล้ว What the เอ๊ะ อ๋อคือเมื่อกี้คือไฟดับเราต้องมากด restart ตอนไฟดับเข้าใจแล้วโอเค แล้วนี่คืออะไรคือเรากดค้างไว้จนกว่ามันจะเสร็จแล้วไงผมลองกดค้างไว้ดูมันไม่มีรอยไม่อะไรก็เลยไม่รู้ผมนะ ใช่ไหม ระบบรักษาความปลอดภัยแล้วรายจ่ายเอาใช่จริงด้วยเราต้องกดค้างแล้วก็ให้มันหายไปโอเคแล้วก็ถ้าไฟดับต้องมา restart เราเตอร์โอเค โอ้ มันเริ่มจะไม่ simple แล้วย่อยอะไรเราเห็นด้วยโอเค มันเริ่มจะไม่ simple แล้วตอนแรกมันแลดู simple ตอนนี้เริ่มไม่ simple แล้วมันมีระบบการทำงานโอเคเราต้องไป restart เราเตอร์โอเควู้แต่ก็ยังเข้าใจง่ายอยู่ดีนะผมก็รู้วิธีเล่นเลยไม่ต้องไปอธิบายมาก เดี๋ยว ก็ไปดูกล้องได้ผมขอดูหน่อย Channel 1 Channel 2อู้ Channel 3อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงแบงค์เฮ้ยแบงค์หวัดดีแบงค์แบงค์ไปไหนแบงค์แบงค์ไปไหนละ แบงค์มาประตูโอเค ถ้ามันอยู่กล้อง4แบงค์ก็คือมาถึงประตูได้เลย โอเคแบงค์กลับไปที่กล้อง3กล้อง3คือจุดสตาร์ทผมไม่แน่ใจ ผมทำอะไรไม่ได้เลยนะ เอาจับ แล้วก็ต้องมีนี่ผมนะ กดเราเตอร์ใหม่เช็ค แบงค์อยู่กล้อง5แบงค์จะมาหรือยัง แบงค์น่าจะมากล้อง4ก่อนพอแบงค์หายจากกล้อง4แล้วแบงค์ก็จะมาที่ห้องเราโอเคผมเข้าใจแล้ว แต่ว่าโหงานที่ทำแม่งเยอะจังว่ารายจ่ายรายชื่อลูกค้าระบบไฟฟ้าของห้องโถงรายงานด้านปัญหาเอกสารภาษีเอกสารข้อมูลสำคัญไฟล์ข้อมูลพนักงานบิลเงินสดรายชื่อผู้ what the fuck นี่ตูเป็นหน้าที่อะไรเนี่ยเป็นหน้าที่ทำแม่งทุกอย่าง <laughs> ในโลกใบนี้ใช่ไหม แบงค์จะหายจากกล้องอ่ะชิบหายแล้วเอ้ยแบงค์อย่าเพิ่งมาแบงค์แบงค์แบงค์ เด้อเด้อยังโอเคแบงค์จะมากล้อง4ก่อน แต่ว่าค่อนข้างจะเป็น pattern กูชีอา ส่องมันไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่กูตายสีแดงฉานคือสีที่แดงถึงความเกรี้ยวกราดที่อย่าไปสนใจมันทำให้มันรู้แล้วอ๋อโอ้แล้วแต่ลูกตาด้วยเหรอโอเค ก็คือถ้าตาเขียวส่องไฟฉายถ้าตาแดงห้ามส่องแล้วปล่อยไปอะไรเงี้ยเหรอ โอ้ชีมันไม่ simple ขนาดนั้น damn นอกจากฉากอะไรจะหรูแล้วการเล่นนี่ก็ simple แต่ว่าได้ใจความมันเนี่ย เฮ้ยใช้ได้เลยท่าน ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นแฟนเกมแรกที่เขาทำไหมหรืออะไรผมนะแต่ว่าโหรายละเอียดอะไรนี่มัน เกมน่าเสียตังค์นะเนี่ย <laughs> ไม่น่าปล่อยฟรีผมว่ารายละเอียดอะไรนี่ใช้ได้เลยนะ thank you มากท่านที่ทำเกม Freddy รับ high class ที่ผมได้เล่น ก็คือตอนมันมาต้องสังเกตตามันทุกครั้งใช่ไหมตาเขียวแต่นี่คือตามันเขียว ตอนมันมามันจะเขียวไหมถ้าเขียวก็คือส่องไฟฉายจำได้อยู่แต่เท่าที่เห็นคือตามันเขียวจะ ถ้าไฟดับก็ใช้ไฟฉายไม่ได้เหรอวะโหผมว่าจะส่องแม่งก่อนค่อยไป restart เราเตอร์ เมย์ไม่มาเลย หรือมาแล้ววะ เอ๊ะ อ๋ออยู่นี่โอเคตกใจ รับมือมันก่อน มันมากล้อง5แล้วก็มากล้อง4สิ come on แต่ถึงตอนนี้ตามยังเขียวอยู่มันจะเปลี่ยนตาตอนมันมาถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เรามองตรงนี้ก็ได้ไหมเหรอถ้าตาเขียวก็ส่องตาแดงแล้วก็ไม่ส่อง ก็อาจจะเป็นเหมือนกับหลายๆเกม Freddy ผมนะที่กล้องมึงดูไม่ดูก็ได้แหละ <laughs> สุดท้ายมันก็จะอยู่ที่การรับมือตอนแม่งเข้ามาในห้องเราแล้ว <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าผมกดไปถึงไหนมันไม่มีหลอด loading หรืออะไรผมนะงานที่ทำเนี่ย นานเหลือเกินโอเค เช็ค โอเคกล้อง4ตามันยังเขียวอยู่นะตอนนี้ ไม่แน่ใจตาโอ้นี่ไงตาแดง โอเค ตามันจะเปลี่ยนไปผมนึกว่าถ้าเกิดว่าตามันแดงแม้แต่ในกล้องก็จะรู้ได้เลยแต่ว่าไม่ผมนะต้องเดาสีตาตอนที่มันมาถึงห้องแล้วเท่านั้น โอเค แม่มนี่ก็ ดับปล่อยเหลือเกิน โอเคเข้าใจวิธีการเล่นหมดแล้วผมนะเรามา enjoy กันดีกว่า <laughs> Come on แดง โอเค ผมไม่แน่ใจว่าเราเห็นมันแดงปุ๊บเรามาทำงานได้เลยไหมก็น่าจะได้เลยนะ ไม่ต้องไปยืนจ้องแม่งถ้าเห็นตาแดงปุ๊บก็กลับเข้าคอมพิวเตอร์ทำต่อเลย ไม่จำเป็นต้องยืนจ้องมันจนกว่ามันจะไปจะไม่เสียเวลา มันมาไวจังวะ ทำอีกนิดนึงเออเอ้ย เหมือนเราเตอร์นี่มันทำก่อนไม่ได้ด้วยใช่ไหมต้องให้มันหมดก่อนเท่านั้นตาเขียวฮึบ กดเลยไม่ได้ใช่ต้องรอมันหมดแล้วค่อยมากดทีเดียว ก็เฉลี่ยถ้าเรารับมือมันทีนึงก็ทำงานนึงรับมือทีนึงทำงานนึงคิดว่า step นี้น่าใช้ได้ผลนะเฮ้ยมันนานจังวะรายงานได้ปัญหาด้วยมันนานจังวะ อย่านานสิไอ้หาย มายังเอ๊ะ เอาหายโอเค จะมาที่กล้อง4ก็ ดีที่ step หุ่นมันค่อนข้างที่จะเป็นไปตาม pattern นะผมนะเฮ้ยไอ้ฮา เขียวด้วยอุ้ยกูเกือบตาย โหแต่ผมจะตายเพราะว่าไฟแม่งดับตอนที่แม่งมาเนี่ยแหละ ไม่ตายด้วยเหตุผลธรรมดานะตายเพราะไฟดับตอนแม่งมารับมือไม่ได้เนี่ยแหละแม่ง โอเคครับ โอเค ก็ถือว่ามา play test กับผมนะว่าอันนี้ยังถือว่า รับมือโอเคไม่ยากเกินไป เจ้าของเกมบอกพี่มึงเล่นผ่านง่ายใช่ไหม ตอนเกมจริงโดนยากแน่นอนฟัก <laughs> ทางนั้นชิบหายแล้วผมต้องทำให้มันเหมือนยาก <laughs> เอ๊ะหายเยอะ ไปห้องกล้องอื่นเหรอ กล้องหนึ่งกล้องสองไม่เห็นมาเลย ว่างๆผมก็มานั่งดูห้องเก็บของนั่นไงเป็นภาษาไทยด้วยว่างๆมานั่งดู เผื่อมี Easter egg เหมือนหน้า loading ที่มีภาพผมบานเลย ก็น่าจะมีสองตานี้ใช่ไหมถ้าเกิดแม่งตาเหลืองขึ้นมาตุนล่วงเลยนะ <laughs> มีแค่ตาเขียวกับแดงพอเข้าใจถ้าตาเหลืองขึ้นมากูตายนะบอกให้ <laughs> ไม่รู้จะรอดยังไง อย่าตาเหลืองนะ ถ้าตาเหลืองขึ้นมานี่ <laughs> ต้องมีเรื่องกับคนสร้างเกม โทษฐานบอกมาแค่2ตา ไม่แต่เราก็ต้องโดนตายก่อนเราถึงค่อยรู้วิธีการรับมือ มันถึงค่อยบอก <laughs> ไม่ยอมบอกมาก่อน เข้าใจท่านไม่ว่ากัน เหลือบิลเงินสดกับรายชื่อผู้อะไร รายชื่อผู้ แฮชแท็ก แฮชแท็ก ก็ damn it man โชคดีที่มันไม่ค่อยมาในจังหวะที่ไฟดับเท่าไหร่นะ ถ้ามันเป๊ะจังหวะไฟดับทีนี่คือยังไงก็ตายอะ แต่ว่าโชคดีที่มันไม่ได้มาตอนจังหวะไฟดับมากนะ ผมทำ2อันเลยก็ได้มั้ง แต่ไม่เอาเดี๋ยวโอ้ยมันงานเบียงเงิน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 เยอะอะไรทำไมนาน บางทีงานบางอันมันก็นานเกิน บางทีบางงานบางอันก็ไม่นาน ค่อนข้างเสียว แต่ผมกดไฟฉายไม่ได้ตอนไฟไม่มีรู้สึก ดังนั้นถ้าไฟดับตอนแม่งมาคือจบเลย นั่นไงว่าแล้ว come on มายัง ยัง มาดิ มาดิ เอ๊ะหรือมัน reset อ๋อมันกลับไปกล้อง5โอเค แต่ผมรอรับมือมาแล้ว ก็น่าจะรับมือนี้เสร็จแล้วก็น่าจะไปทำงานเสร็จแล้ว come on จะมาก็มาเร็ว เดี๋ยวไฟแม่งดับอีกรอบแฮน ผิดจังหวะอีก come on โอเค ไฟแดง ไม่เผลอครับผมนะ อย่าคิดว่าจะเผลอ โอเค ทำเสร็จเลยทีนี้ เอ้ย โห อีห่ามึงเอ้ย ผมน่าทำไม่เสร็จเลย ผมน่าทำเสร็จเลยได้ น่าจะมันใกล้เสร็จแล้ว มันใกล้เสร็จแล้ว Come on Come on Come on No โอเค โอ้ย งานของคุณเสร็จสิ้น เย้เอาไม่มีอ่ะ พักผ่อนให้สบายก่อนวันถัดไป ก็ว่าอยู่ เย่จนได้ demo มีกี่คืน เห็นคนสร้างบอกว่า 7-10 นาที นี่มันมากกว่านั้นแล้วอยู่นะ <laughs> อ๋อนี่ไง ขอบคุณสำหรับการเล่น demo เกมนี้เป็นเกมแรกที่ผมสร้างขึ้นมา และผมตัวเองก็ยังอยู่ม.3 What <laughs> ม.3 เหรอ genius มากท่าน ก็จะไปม.4 อาจจะไม่มีเวลาว่างมากนัก เกมก็เลยออกมาเท่าที่เห็น ในตัว demo นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง gameplay ที่คิดเท่านั้น ในอนาคตจะมีอะไรมากกว่านี้อีกเพิ่มขึ้น สิ่งที่มาหลักๆ ดังนี้เนื้อเรื่อง cutscene custom night animatronic ที่มากขึ้น gameplay ใหม่ๆด้วยโอเค ตัวเต็มจะถูกจัดทำและจำหน่ายแบบไม่มีกำหนดการเนื่องจากเกมนี้ทุกอย่างทำจากผมคนเดียวและคอมผมตกยุคไป 5-8 ปีแล้ว แต่ก็ยังทำออกมาได้ดีนะท่าน <laughs> จึงเป็นปัญหาอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณถามว่าเกมเสร็จตอนไหนก็ไม่รู้ไปถาม Bankgarmo แล้วกัน จะรู้ได้ไงเนี่ย <laughs> ผมไม่ใช่คนสร้างเกม ไม่ต้องมาถามผม ผมไม่รู้ โอเค End of demo กด space bar เพื่อไปต่อ โอเคครับผมนะ <laughs> สวัสดีผู้เล่นผมเคลฟ28ผู้สร้างเกมนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่า <laughs> ความจริงแล้วเกมนี้เป็นเกมเก่าๆไม่มีแก่นสาระอะไรเลยมันก็จริงไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละตอนนี้สภาพที่เห็นหลังจากนี้คงอีกยาวนานตัวเต็มจะมาและใช่เกมนี้ทุกอย่างทำแค่คนเดียวอย่างโหด บอกเลยมันยากมากทำเสร็จเอาว่าใครที่อยากมาช่วยหรือสนับสนุนก็มาได้นะอ้าว ผมคอมเมนต์ไว้ที่ Bankgarmo แล้วกันอ้าว แปลว่าเดี๋ยวท่านคนสร้างเกมจะมาอยู่ใต้คอมเมนต์ก็ไปทักทายเขาได้ผมนะ อ๋อและใช่คุณมาถึงคุณแหละ Bankgarmo ทำไมอ่ะคุณไปทำอะไรให้วะเนี่ย บอกว่าจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันสักโปรเจกต์นะ ก็นี่ไง <laughs> เอาล่ะคงหมดแค่นี้แล้วเราตอนนี้ทิ้งคำใบ้สุดท้ายไว้กันในเรื่องเกมนี้ก่อนทำไมเลย วิลเลียมอัพตันและ Bankgarmo อู้มันจะทำอะไรกัน มันจะมาจวบกันทุยหายสาบสูญอ้าว เนี่ยผมนะโมเดลเกมเย่ เรียบร้อยผมนั่นคือเกม Welcome to Bank Pizzeria ตัว demo ผมนะต้องขอบคุณท่านเครปมากผมนะที่ให้ผมเล่นแฟนเกมค่อนข้างหรูนะแล้วก็ผมชอบความ simple มากผมรู้สึกดีใจมากที่กลับมาเล่นเกม Freddy ที่ simple หลังจากที่ผมเล่นตัวหลัก DLC รูนไป ต้องอย่างนี้สินี่สิกลิ่นอายของความเป็น Freddy ความ simple แต่ว่าท้าทายในการรับมือ มันต้องอย่างนี้ดิเกม Freddy ผมรู้สึก อิ่มเอมใจมากก็ขอบคุณแฟนเกมดีๆที่ผมนะใครสนใจก็เช่นเคยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างไปลองโหลดมาเล่นกันได้รับมือกันตัวเกมภาษาไทยแฟนเกม Freddy สำหรับผมที่หรูที่สุดที่เคยมีมา ขอบคุณมากผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานให้ผมถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกม Freddy และมีกดไลค์กันเยอะผมนะอยากให้ผมเล่นแฟนเกมอะไรต่อก็ทิ้งก่อนไว้ล่างได้สำหรับก่อน goodbye หน่อย good night พิว